อันนี้การไข่ต้องการการไข่ดอกละบาทอร่อยนะ อร่อยนะ แปดสิบสองบาท
กินเป็นไหมพี่มาตั้ง
อะไรนะ กินไม่เป็น
อันนี้ร้อยสามสิบบาท
นัก นัก
ได้จ้ะ คนละครึ่งก็ได้คุณก็ได้นะ
มาดูปลาหมึกนะคะ
ขอบคุณนะคะ แค่สองอย่างนี่นะของน้องอ่ะ แปดร้อย
กุ้งที่ตลาดสดมหาชัยนะคะ
อันนี้แอดฉันแล้วเราไม่รู้แล้วนะ
ราคาแบบ ราคาดีมาก
อันนี้ฟรีไหมไม่ไม่ต้อง
ตัวใหญ่ๆนะคะกุ้งกุ้ง รีวิวกุ้งตลาดสดมหาชัย ดูตลาดก่อน ดูตลาดก่อน มาดูอีกร้านหนึ่งนะคะ โอ้โห
เป็นบัญชีร้าน
โอ้โหกุ้ง โอ้โหอีกร้านหนึ่งนะคะ
อ่านั่นแหละ นี่แล้วก็นี่เลย เท่าไหร่พี่โอ
โอ้โหดูกุ้งค่ะดูกุ้ง กุ้งกับปลาหมึก
ไข่พิเศษเลยค่ะไข่
โอ้โห ใหญ่มาก ตอนนี้ก็ได้ มาเป็นลังเลยนะคะ ได้ของกันแล้วค่ะทุกคนก็ไปนะคะขึ้นรถ มุ่งหน้าริเวอร์เทลแก่งกระจานนะคะ ก็มารีวิวตลาดสดมหาชัยให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเรนนี่ Channel เลยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน ค่ะทุกคน เดินไปขึ้นรถกันค่ะทุกคน ดูแล้วค่ะ